พี่น้องเบิ่ง บูมไปหาปลาได้ปลาโลตัวหนึ่งนี่ โลกว่าๆ โลนิดหน่อย บ่ถึงโลขีดหนึ่งดอก นี่ ตัวนี้ 8 ขีดนี่ ตัวนี้ เห็นบ่ชัดเลยนะ มันใส่ถุงแล้วคั่นออกมา มันเห็นเนี่ย ตัวนี้ 8 ขีดนี่ ตัวนี้ก็รวมๆ ว่ะ ปลารวม สุดท้ายมันบ่ได้ตัวใหญ่ดอกนี่ อันนี้น้ำไม่หลายนี่ ว่ามันหยังนี่ ปลามันกัดถุงขาดนี่ ปลามันกัดถุงขาด เปลี่ยนสามถุงแล้วเนี่ย แต่ถุงนี่ ถุงซ้อนมันยังเห็นกัดแตกจังซี่ ตีแขวมันออกเลยนี่ กับมิมเหลือมื้อวานเดี๋ยวไปขายตื่มกันกับอันปลาน้อย ถุงนี้มันติดอีหยังวะ ถ่ายไปเบิ่งสิดอก ปีนี้คือสิได้ตัวนี้ละใหญ่สุดละเบิ่งละ โอ้ เกือบขีดอะ แต่บ่ถึง ได้ไป เวลาได้ไปส่งกันนี่ ส่งปลา ถ่ายสู่เบิ่ง ถ่ายเก็บไว้เบิ่ง ปลาค่อใหญ่ ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาของไปส่งอันแม่อยู่ตลาดกัน ปลาไปขายนำนี่ ถ่ายเบิ่งปลาโลตัวบักใหญ่เลย เอาละ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข่อยแหน่เด้อ สวัสดีจ้า